สองสาม ล้าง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 มือป้องกันโควิด
ล้างมือให้สะอาดปลอดภัยหน้ากากอนามัยก็ต้องมี เดินทางไกลๆต้องใส่ใจ อย่าไว้วางใจโควิด
สวัสดีค่ะครูปิ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะครูพี่นีนะคะ
วันนี้คุณครูทั้งสองคนจะมาสอนนับเลขจินตคณิตพื้นฐานระดับชั้นอนุบาลค่ะ
เมื่อคุณครูบอกว่าคุณเตรียมให้เด็กๆยื่นออกไปสองแขนเลยนะคะหักสี่นิ้วนับหนึ่งหักนิ้วโป้งนับสองมาไว้ที่ตัวเรานับสาม อีกครั้งนะคะเตรียม หนึ่งสองสามอีกครั้งค่ะเตรียม หนึ่งสองสาม
มือขวาจะเป็นหลักหน่วยมือซ้ายจะเป็นหลักสิบอีกครั้งนะคะมือขวาจะเป็นหลักหน่วยมือซ้ายจะเป็นหลักสิบ อีกครั้งนะคะมือขวาจะเป็นหลักหน่วยมือซ้ายจะเป็นหลักสิบ
เซตศูนย์หนึ่งสองสาม
เรามาเริ่มนับเลขกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับอีกครั้งนะคะ
เซตศูนย์หนึ่งสองสาม
เรามาเริ่มนับเลขกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับอีกครั้งนะ
เตรียม เซตศูนย์หนึ่งสองสาม
เรามาเริ่มนับเลขกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สำหรับการเรียนจิตรคณิตวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนและทบทวนการนับเลขจินตคณิตพื้นฐานและอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปและวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย